สวัสดีครับ ผมนายวิศววัฒน์ วงค์อำมาตร รหัสประจำตัว หก สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ นะครับ สาขาคอมพิวเตอร์ครับ วันนี้ผมก็จะมาแก้โจทย์ integrate ครับ นี่ครับ จากโจทย์นะครับอันดับชั้นหนึ่งถึงสองแล้วก็บวกด้วยอันดับชั้นสองถึงสามนะครับ ให้พิสูจน์ว่า อันดับชั้นหนึ่งถึงสามบวกกับสองถึงสามเท่ากับหนึ่งถึงสามหรือไม่นะครับ ขั้นแรกก็ทำการบวกบวกลบกันตามปกติก่อนนะครับ จัดรูปนะครับ พอจัดได้รูปได้แล้วนะครับ ก็จะเอาค่าไปแทนนะครับ ตรงนี้ไปแทนนะครับ ตามสูตรนะครับ สองก็แทนเข้าไปตรงนี้แล้วก็ลบนะครับ แล้วก็แทนค่าจากหนึ่งไปสองเอาสองแทนด้านหน้านะครับ แล้วก็เอามาบวกกันตามโจทย์นะครับ แล้วก็ ทำตามตามสูตรนะครับ หลังจากนั้นตัวนี้นะครับ มันจะได้ค่าสองหกหกนะครับลบสามส่วนสองบวกสี่ส่วนสามลบสองบวกเก้านะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะได้ สามสามสามส่วนสองลบหนึ่งสามสี่ส่วนสามนะครับ พอได้เสร็จแล้วนะครับ ก็เอามาบวกกันนะครับ จะได้ค่าสามร้อยเก้าสิบห้านะครับ ให้พิสูจน์ว่า อันดับชั้นหนึ่งถึงสามเนี่ย มีค่าเท่าไหร่นะครับ ก็เอาจาก ค่าตัวที่มีอยู่แล้วตรงนี้นะครับ ก็คือ สามเนี่ยอันดับชั้นที่สามเนี่ยมันจะได้สามสามสามส่วนสองนะครับ ก็เอาเอามาใส่นะครับ แล้วก็ตามสูตรนะครับ ก็เอามาลบนะครับกับไอ อันดับชั้นที่หนึ่งคือห้าสิบเก้าส่วนหกนะครับ ก็จะได้คำตอบเป็นสี่ร้อยเจ็ดสิบส่วนสามครับผมครับ